สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ ลัมพาร์ดมีสิทธิ์ปลิวหากสิงห์ยังฟอร์มบูอยู่ณเวลานี้โดยทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนะผมอาจจะกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือเชลซีหากว่ายังคงจะพาทีมทำผลงานแย่เช่นนี้กันต่อไป โดยเงินทางสิงห์สงครามเชลซีนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวจากทั้งหมด ห้า เกมหลังสุดในเวทีฟุตบอลอังกฤษส่งผลให้เริ่มเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะฮะจากทั้งแฟนบอลและก็สื่อในอังกฤษทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานได้ดีชนะจากสี่ไปทั้งหมด ห้า เกม อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าทางบอร์ดบริหารของเชลซีนั้นเริ่มที่จะพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของลัมพาร์ดคนนี้แล้ว และก็พร้อมจะกำหนดกรอบเวลาในการกลับมาทำงานให้ดีกันได้อีกครั้งไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องแยกทางกันโดยในรายงานได้เผยต่อไปว่าบอร์ดบริหารสิงห์สงครามเชลซีนั้นได้เล็งไปที่ ยูเรียนนาเกียมันกุนซือคนเก่งของทางแอร์แบร์ไลซิกให้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งหากต้องแยกทางกับทางแลมพาร์ดจริงรวมไปถึงยังมีชื่อของแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์ซิตี้และก็โทมัสทูเคิลที่เพิ่งแยกย้ายกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองทางนี้ทางแลมพาร์ดกำลังเตรียมทีมเพื่อจะลงเล่นกับทาง Manchester United นะฮะในเกมฟุตบอลอังกฤษในวันอาทิตย์นี้ต่อไปด้วยเมอร์แคมป์ในศึก เอฟ เอ คัพนั่นเองหากเป็นว่างานนี้เชลซีของเรานะผมก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับทางผู้จัดการทีมนั่นเองว่าทางแลมพาร์ดนั้นจะได้อยู่หรือไม่อยู่ต่อกันแน่ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ดีขึ้นเรื่อยๆลัมพาร์ดชูโอดอยฟอร์มเข้าตาในเกมเจ้ากับทางวิลล่า โดยงานนี้ที่ผมทางแฟรงค์ลัมพาร์ดนะฮะผู้จัดการทีมเชลซีกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของคารัมฮัสซันโอดอยที่ได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทตัวจริงในเกมฟุตบอลอังกฤษที่พบกับทางแอสตันวิลล่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางเอ็กซ์เพรสนั่นเองโดยโอดอยงานนี้ได้รับการเรียกตัวกลับมาติดทีม สิบเอ็ด ตัวจริงกันอีกครั้งในเกมที่บุกไปเสมอกับทางสิงห์พยองด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งและถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะมีจังหวะยิงเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตามแต่ทางขุนซือหนุ่มก็ยังพอใจกับฟอร์มการเล่นโดยรวมอยู่ดี โดยเขาจะบอกว่าผมนั้นชอบฟอร์มการเล่นของเขาในวันนี้และผมก็ชอบระยะการผ่านบอลของเขาซึ่งมันเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะในครึ่งแรกเขาคนนี้ผ่านบอลข้ามฟากได้อย่างยอดเยี่ยม สองถึงสาม ครั้งและก็จังหวะการวิ่งการสะบัดบอลและการเคลื่อนที่ก็ยอดเยี่ยมตามไปด้วยครับหานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดก็บอกเลยว่าชูเลยว่าโอดอยคนนี้ฟอร์มเข้าตาซะเหลือเกินในเกมที่เจ้ากับทางวิลล่านั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ กูรูสอนแลมส์อยากจะปั้นแวนเนอร์ต้องให้ยิงโทษซะ โดยกันทางอารันเชลเลอร์นะฮะตำนานกองหน้าของทางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสอนมวยผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีมาว่าต้องเพิ่มความมั่นใจซึ่งติโมแวนเนอร์นั้นกองหน้าปืนฝืดของทางทางเชลซีต้องมอบตำแหน่งเพชฌฆาตจุดโทษแทนจอร์จินโญ่ที่ช่วงหลังนี้พลาดบ่อยครั้ง โดยงานนี้ถ้าผมทางจอร์จินโญ่เนี่ยเพิ่งพลาดโทษเกม Boxing Day ที่แพ้อาร์เซนอลไปหนึ่งต่อสามส่วนแวนเนอร์นั้นเป้าสะอาดอย่างต่อเนื่อง สิบเอ็ด เกมทุกรายการดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่ทางจะปลดหน้าที่แข้งอิตาเลียนคนนี้เพื่อจะส่งมอบแก่หอค่าตัว ให้สามล้านปอนด์เพื่อจะฟื้นความมั่นใจนะฮะอ่าและก็ส่วนกรณียังพลาดอีกนั้นก็ตัวใครและก็ตัวมัน โดยทางอารันชิเลอร์ได้บอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไปเคาะประตูห้องทำงานของเจ้านายเพื่อบอกว่าตนเองนั้นสมควรได้ออกสตาร์ทเกมเพราะเมื่อคุณดูโอกาสที่เจ้าตัวพลาดนั้นก็ไม่สมควรจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแล้ว เพราะจากประวัติศาสตร์สอนไว้ว่าเรื่องแบบนั้นไม่ควรทำอย่าหาทำแต่มันก็ยังพอมีทางให้ทั้งสองฝ่ายนั้นอย่างทิโมแวนเนอร์หรือว่าแลมพาร์ดนั้นหาประโยชน์นั่นเองหากผมเป็นแวนเนอร์นั้นผมจะปริหาฟุตบอลทุกครั้งเวลาที่เชลซีนั้นได้จุดโทษตอนนั้นบอสจะเรียกเราไปคุยเองโดยพฤติกรรมการแย่งจุดโทษระหว่างผู้เล่นเชลซีนั้นมีเห็นแล้วในตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่ทางแทมมี่อับราฮัมไปแย่งกับทางจอร์จินโญ่ซึ่งภายหลังแลมพาร์ดก็ต้องเป็นคนเคลียร์ทั้งสองคนคนนั้นนั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ถ้าแย่งกันแบบนี้ขอให้มีที่ยืนของทางทิโมแวนเนอร์คนนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะจะได้เล่นบอลแบบเต็มประสิทธิภาพในแบบสไตล์ของเขานั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ค่อยๆคืนฟอร์มดีกว่าไหมแลมพาร์ดรับพอใจแข้งเชลซีกลับมาสู้กันได้ดีกันอีกครั้ง โดยกันทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนายใหญ่ของสโมสรเชลซีได้กล่าวว่าเขาคนนี้พอใจนะฮะในกับปฏิกิริยาของลูกทีมที่แสดงออกมาในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ตามการรายงานจากทางเอ็กซ์เพรสนั่นเองโดยสิงห์บลูนะผมเพิ่งพ่ายกับทางอาร์เซนอลมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งซึ่งหลังจบเกมกุนซือหนุ่มชาวเมืองผู้ดีก็ได้ออกมาวิจารณ์นักเตะของตนเองว่าเล่นด้วยความเฉยชาทำให้ทีมพ่ายแพ้ไปอย่างไรก็ตามเขาคนนี้หันกลับมาชื่นชมลูกทีมที่กลับมาเล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจกันอีกครั้งในเกมนัดล่าสุดนั่นเอง โดยเขาได้บอกได้ว่านี่เป็นเกมที่เรานั้นเสมอกับทีมที่เล่นได้ดีนะเราผ่านการแก้ไขที่ยากลำบากซึ่งทำให้เรารู้ว่าต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นซึ่งทำให้วันนี้เราได้เห็นทีมแสดงให้เห็นถึงความทัศนคติของความเป็นทีมและการต่อสู้โดยไม่ย่อท้อ เราทำไม่ได้เหมือนเดิมมากยิ่งขึ้นเราเคยมีช่วงเวลาที่สนุกสนานแต่ก็ยังคงไล่จี้กับทีมหัวตารางคะแนนของลีกและเมื่อทำผลงานได้ไม่ดีเราก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและวันนี้ผมได้เห็นสัญญาณบางอย่างที่ดีจากทีมลัมพาร์ดคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ลัมพาร์ดชี้เชลซีน่าชนะวิลล่าทำใจในเกมดวลแมนซิตี้สอนเลื่อนซะแล้วโดยงั้นทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีชี้ลูกทีมน่าจะเก็บสามคะแนนเหนือแอสตันวิลล่า พร้อมรับได้หากเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องเลื่อนออกไป โดยเชลซีไร้ชัยในสองนัดติดต่อกันหลังสุดหลังทำแค่เปิดลังแซมฟอร์ดบริดจ์เจ้ากับทางแอสตันวิลล่าเป็นต่อหนึ่งทั้งที่ออกนำไปก่อนโดยทางนี้โอลิเวียชิรูนะฮะนาทีที่สามสิบสี่ก่อนจะโดนตามตีเสมอจากทางอันวาเอลกาซีส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนจากทั้งหมดสิบหกนัดอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนน โดยหลังเกมลัมพาร์ดชี้มาว่าทีมของเขาสมควรได้สามคะแนนนะรวมถึงพอใจกับทัศนคติของบรรดาผู้เล่นโดยเขาได้บอกเลยว่ามันเป็นผลเสมอในการเจอกับคู่แข่งที่ดีและผลงานของเราก็น่าจะพอใจนะผมคิดว่าเราน่าจะชนะในเกมเกมนี้แต่เราเห็นสัญญาณที่ดีมากมายเกี่ยวกับทัศนคติรวมไปถึงการตอบสนองนั้นถูกต้องที่สุดเลยนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเราเราต้องต่อสู้เพื่อมันและเรานั้นจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งกันอีกครั้ง นอกจากนั้นทางลัมพาร์ดยังระบุถึงประเด็นที่เกมระหว่างพวกเขาเนี่ยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่สามมกราคมอาจจะต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากจะมีแข้งของทางเรือใบสีฟ้านั้นติดโควิดเพิ่มเติม โดยทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดก็บอกว่าเราต้องมาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะเพราะนี่คือช่วงเวลาสำคัญและเวลาลำบากมากซึ่งมาพร้อมกับกระแสของโควิด สิบเก้า จากมุมมองของผมเราจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในวันหรือสองวันข้างหน้านี้เพื่อให้มั่นใจมาว่าทั้งสองทีมนั้นจะปลอดภัยซึ่งถ้าไม่เกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อดีตแข้งเชลซีจวกแวร์เนอร์ฮาเวิร์สน่าผิดหวังยากจะคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ โดยงานทางคริสซัตตันนะผมอดีตกองหน้าของเชลซีระบุผลงานของทางจิโมแวนเนอร์และก็ไคส์ฮาเวิร์ดนั้นน่าผิดหวังเลยนะพร้อมชี้อดีตต้นสังกัดยากจะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยปัจจุบันเชลซีอยู่ในอันดับที่หกของตารางศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะหลังมีทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนจากทั้งหมดสิบหกนัดซึ่งล่าสุดพวกเขาเนี่ยทำได้แค่เปิดรังเสมอแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งและเก็บแต้มได้เพียงแค่สี่จากทั้งหมดห้านัดหลังสุดในลีกเท่านั้น โดยหลังเกมซัตตันที่เคยค้าแข่งกับทางสิงห์บลูเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน แสดงความเห็นถึงสองผู้เล่นหน้าใหม่อย่างจิโมแวนเนอร์และก็ไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะว่าโชว์ฟอร์มไม่อย่างน่าผิดหวังโดยจิโมแวนเนอร์ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเป็นอย่างมากมายนะเขาพลาดโอกาสครั้งสำคัญมากมายผมรู้ว่าเขาคนนี้สามารถเล่นในหลายตำแหน่งแต่ผมคิดว่าตำแหน่งหน้าเป้าเหมาะกับเขาที่สุดแล้วเช่นเดียวกับทางไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะ เขาเป็นผู้เล่นหนุ่มและก็มีพรสวรรค์จริงๆแต่เรายังไม่เห็นสิ่งนั้นจากเขาที่เชลซี นอกจากนั้นชตันยังระบุว่าเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้โดยเขาได้พูดอีกว่าฤดูกาลนี้แตกต่างจากปีที่แล้วความกดดันนั้นเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นหลังมีการใช้เงินในการเสริมทัพจำนวนมากมายผมไม่เคยด่วนตัดสินใจเชลซีและก็ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดเลยเพราะหากพวกเขาเกิดชนะสามนัดติดอาจจะขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงอีกครั้งก็เป็นได้และทุกคนอาจจะเริ่มพูดว่าพวกเขากลับมีลุ้นแชมป์กันอีกครั้งแต่ถ้าถามผมผมไม่คิดว่าเชลซีนั้นจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้หรอกนะสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือหาจังหวะเกมของตนเองให้ได้ซะก่อนนะนะผมเป็นว่างานนี้ชตันก็ได้พูดถึงทางติโบแวนเนอร์และก็ไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะว่าเขาสองคนนี้ทำงานได้อย่างน่าผิดหวังจริงซึ่งงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าเชลซีของเรานั้นจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ตอนไหนต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ